สวัสดีค่ะวันนี้เรามา review รถตีนตะขาบสำหรับไว้เก็บขี้วัวนะคะแล้วก็ใช้ในสวนได้น่าจะหลายอย่างอยู่ตอนนี้เหมาะมากเลยเพราะว่าหน้าฝนทางเละมากเลย เป็นนั่งขับด้านหลังนะคะ อ้าว ขับเป็นปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ไปทางไหนดี ไปเก็บหญ้าพอดีไปเก็บหญ้าตรงนู้นไปเก็บหญ้าตรงนู้นเนี่ย ขับไปได้ไหมนั่งได้ไหมนั่งข้างหน้าได้ไหมฮะ เอาขับเข้าไปเก็บก่อน เฮ้ยสายไฟ เอามองทางด้วยนะชนเสานะ พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว เอาดับเครื่องด้วยค่ะโอเคไหมเนี่ย ใช้ไล่ใช้ไล่ <laughs> เราจะมา review รถตีนตะขาบในการเก็บขี้วัวนะคะ ตีนตะขาบก็ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะคะดูแลเดินทางไปในหย่อมหญ้าที่ค่อนข้างจะลำบากได้ดีเพราะว่าตัวตีนตะขาบมันจะไปได้ในที่ที่เละด้วยเนาะ ขับเคลื่อนโดยการนั่งขับนะหรือเดินตามก็ยังได้เพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะช้านะคะเวลาเปิดเครื่องเราอาจจะเสียงดังไปนิดก็เดี๋ยวมีบรรยายให้แล้วกันนะคะแต่ว่าไม่มีอะไรมากนะคะก็เพียงอยากจะ review ว่ารถตีนตะขาบของเราก็ที่ทุกวันนี้เราซื้อมาก็ได้มาใช้ในสวนในการเก็บเคลื่อนย้ายขี้วัวเก็บหญ้านะคะในที่ที่มันแฉะอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างดีแต่ว่าถ้าผ่านช่วงฤดูฝนไปแล้วเนี่ยเราก็อาจจะใช้รถไถนะคะมาดันเก็บ ขี้วัวไปแทนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเอาขี้วัวนะคะเราไปทิ้งไว้ที่ท้ายสวนก่อนเนาะตอนนี้เรายังไม่มีระบบแปรรูปขี้วัวกันนะคะเราก็วางแผนไว้อยู่ว่าเราก็จะทำปุ๋ยอัดเม็ดขี้วัวในโอกาสต่อไปซึ่งตอนนี้ก็รอให้หน้าฝนนะคะผ่านไปสมบูรณ์ก่อนคือให้มันแบบแน่นอนก่อนก็คือว่าตอนนี้เข้าสู่หน้าหนาวจริงแล้วพื้นที่มันยังไม่แห้งเพราะว่าเราจะต่อเติมคอกวัวอีกแล้วก็อาจจะต้องวางแผนทำโรงปุ๋ยขี้วัวกันต่อไปนะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะวันนี้มา review รถตีนนะคะขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้ เขาเห็นต้อมันขับมันขับชุบหันซ้ายหันขวา อ้าว รถวิ่งได้ไงเนี่ย
เพิ่งเพิ่งขับมาอยู่เนี่ยขับออโต้
ไม่มีคนขับ มันไปตามทางไหมเนี่ยอ้วน มันเอียงไหมอ่ะ
ไป ตรงไปเรื่อยแหละ
เออเธอถ่ายรูปเลย แล้วก็รีบมานะถ้ามันออกนอกทางเนี่ยออกนอกทางรีบมานะ ไม่มีคนขับ ออกนอกทางนี่กระโดดที่กระโดดลงรถ
เอียงยังเอียงยัง
เริ่มเอียงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวซ้าย เดี๋ยวซ้ายดึงขึ้นเดี๋ยวซ้ายเออดึงหน่อยดึงขึ้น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 เออ หยุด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 ก่อนหยุดดึงลงดึงลงดึงดำลงดึงดำลงดึงดำกลางนะเออหยุดแค่นั้นแหละเดี๋ยวเอาก่อน สุดยอดจริงนะ